ครับเรียนท่านพี่น้องประชาชนนะครับชาวทับมากับผม ประเสริฐวงศรีนายกเทศมนตรีตำบลทับมาครับ สถานการณ์นะ การบริหารจัดการการแก้ปัญหาน้ำท่วมเนี่ยนะครับ ทับมาเนี่ยนะฮะก็ถือว่า มันเป็นปัญหาหลัก นะครับที่เรา ได้มีการเกิดน้ำท่วมซ้ำซากมาเป็นระยะเวลายาวนะหลายปีติดต่อกันนะครับ แล้วก็ซึ่งพื้นที่ เรามีพื้นที่เนี่ยนะที่รับผิดชอบเนี่ย 29.24 ตารางกิโลเมตร เราแบ่งการปกครองเป็น8หมู่บ้านและ8ชุมชนนะ แต่เนื่องจากพื้นที่เราเนี่ยไปเป็นที่รับน้ำ นะ เป็นที่รับน้ำ จากลุ่มน้ำ คลองทับมา ในเขตนิคมพัฒนามาบคา นะครับ มะขามคู่ นะครับพนานิคมนะประมาณพื้นที่พวกนี้นะครับน้ำจะลงมานี่นะน้ำลงมานี่นะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ย นะครับก็เกิดปัญหาน้ำท่วม ซ้ำซากมาโดยตลอด ฉะนั้นวิธีการแก้เนี่ยนะครับ เราก็มีผลการศึกษา นะ2สถาบันด้วยกัน ของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เนี่ยนะครับ ได้ศึกษาการแก้ปัญหาน้ำท่วมลุ่มน้ำทับมาเนี่ยนะครับเนี่ยคือหนึ่งแนวทางการศึกษา อีกแนวทางหนึ่งเนี่ยนะครับเราก็มีผลการศึกษาของกรมโยธาธิการและผังเมือง นะเรื่องแก้ปัญหาน้ำท่วมชุมชนเมืองนะฮะ อันนี้ครับก็ใช้หลักการ2หลักการนี้แหละนะครับ นำมากระบวนการแก้ระยะสั้นระยะปานกลางระยะยาว นะฮะ ฉะนั้นตอนนี้อยู่ระหว่างนะฮะอยู่ระหว่างที่เราเอากระบวนการผลการศึกษาเนี่ย ที่ คิดว่า น้ำจะไม่ท่วมทับมาเนี่ยเป็นระยะเวลาติดต่อกันนะครับ เป็นระยะยาวเป็น10 ปีถ้าแก้เสร็จจบตามกระบวนการทั้งหลายเนี่ยนะครับ ก็ฝากพี่น้องว่านะครับตอนนี้เราเริ่มแก้แล้ว แก้มา3 ปีแล้ว นะครับทีนี้แนวทางแก้เนี่ยนะ ผมจะเรียนเรื่องแก้ระยะสั้นก่อนเพราะเราทำทุกปี ระยะสั้นเนี่ยช่วงฤดูกาลเนี่ย นะครับเช่นพฤษภามิถุนากรกฎาเนี่ยนะครับ ช่วงนี้เริ่มจะมีฝน แล้วก็ทุกปีก็เช่นเดียวกันนะครับ ก็เริ่มจะมีฝนนะฮะ แล้วก็โดยเฉพาะ ปีนี้เนี่ย ก็มีหนังสือสั่งการจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย เนื่องจากว่าในหนังสือฉบับนั้นนะ ก็ได้ตรวจสอบหรือว่าได้สอบถามกรมอุตุนิยมวิทยาแล้วเนี่ยนะครับว่าปีนี้เนี่ยนะฮะ จะมีน้ำเพิ่ม ปริมาณมากกว่าปีก่อนๆก็เนื่องจากฝนจะตกหนักนั่นแหละนะครับ อันนี้ก็คือทำให้เรากังวลใหญ่เลยนะครับ ไอ้แก้ก็ยังแก้ไม่เสร็จระยะยาว นะครับ ระยะสั้นนี่ก็ เริ่มจะคิดทำเช่น ขุดผักตบ เก็บผักตบเนี่ยเราก็เริ่มเก็บไป มาต้นเดือนปีที่แล้วมาแล้วล่ะนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยเราก็ได้เตรียม นะครับ เตรียม ไขร่องน้ำนะฮะสิ่งกีดขวางทางน้ำซึ่งอยู่ในชุมชนเนี่ยนะฮะ เราคิดว่าเวลาตอนนี้เราก็คงจะลงทำเนี่ยนะ อีกประมาณสัก5 วัน 10 วันประมาณอาทิตย์หน้าเนี่ยนะครับ ก็จะทำให้แล้วเสร็จ เพื่อฝนตกมาปุ๊บน้ำก็จะไม่อยู่ในชุมชนเพื่อไหลออกลงสู่ คลองทับมาลงสู่ท่อระบายน้ำเนี่ย ได้สะดวก นะครับ ฉะนั้นน้ำ ที่จะมาติด สิ่งกีดขวางเนี่ยนะครับก็จะไม่มี ฉะนั้นในพื้นที่ชุมชนน้ำก็จะไม่ยกระดับขึ้นมานะครับ ฉะนั้นปีนี้ยังไม่ได้ทำนะครับทุกปีก็ทำอยู่ นะฮะทุกทำอยู่อีกเรื่องหนึ่งก็คือ บางทีน้ำในชุมชนเนี่ยมันยังติดการก่อสร้างคลอง นะครับบริเวณแนวคลองเนี่ยบางทีบางครั้งเนี่ยเรายังไม่ได้ทำประตูน้ำยังติดนู่นติดนี่ ของในงานก่อสร้างอยู่ยังไม่แล้วเสร็จยังเก็บงานไม่หมดเนี่ยนะครับ น้ำในชุมชนลงไปติดคลองอะไรเงี้ยเราก็ตั้งเครื่องสูบปลายท่อที่จะลงคลอง นะครับตั้งเครื่องสูบตอนนี้เราตั้งเสร็จแล้ว หลายจุดที่เราเคย มีผลกระทบ ตามประวัติที่เป็นมาในปีก่อนๆนะครับก็ตั้งเสร็จแล้วนะครับ อันนี้ก็คือเป็นการเร่งด่วน ขุดร่องน้ำไขร่องน้ำตาม เศษ วัชพืชที่อยู่ในร่องน้ำหรือ พี่น้องประชาชนถมดินปลูกบ้านถมดินทำสร้าง ประกอบการทั้งหลายเนี่ยชอบลงมาอยู่ในร่องน้ำเนี่ยแหละ นะครับอันนี้เราก็จะเริ่มขุดเริ่มอะไรเนี่ยครับนะเขาก็เรียนว่านี่คือระยะสั้นนะที่เราจะต้องแก้ แล้วก็แก้ไปบ้างแล้วนะครับเช่นเก็บผักตบส่วนหนึ่ง ตั้งเครื่องสูบน้ำส่วนหนึ่ง ก็เหลืออีกส่วนหนึ่งก็คือหนึ่ง จะไปขุดร่องน้ำที่มันมีขยะมีเศษขวางทางน้ำ นะครับอันนี้คือเราจะเริ่มอยู่ในภายอาทิตย์หน้านะนี่คือเร่งด่วนของปี 2565 นะครับ 2565 ก็เรียนว่านี่แหละครับ ฉะนั้นการแก้เนี่ยนะฮะมันก็มีอยู่หลายระยะอันนี้คือแก้ชั่วคราวปีต่อปี เนี่ยครับ ทีนี้แก้ระยะสั้นระยะปานกลางเนี่ยนะครับ ระยะยาวเนี่ย ระยะปานกลางแก้ระยะยาวเนี่ยนะครับเราก็แก้อยู่ในขณะนี้นะครับผมคิดว่าคลองเราเนี่ย นะคง ผมยังมีความมั่นใจนะว่า แก้ได้แน่นอน 100% นะครับพอเห็นแล้วเราทำผนังข้างคลองเนี่ย ก็ตั้งเครื่องสูบเนี่ย ปลายคลองทับมาเนี่ยนะครับ กับดูดออกดูดที่ไม่ให้น้ำมันลงทับมาเนี่ยคือจากบ่ออิฐมอเตอร์สระเก็บน้ำเนี่ยพอดึงน้ำมาก็ดึงขึ้นไป นะครับเพื่อพร่องน้ำไม่ให้ลงคลองทับมา ไอ้ข้างหน้าหนูก็พอน้ำทะเลขึ้นก็สูบออก ถ้าน้ำทะเลไม่ขึ้นก็ให้มันไหลไปเองลงคลองแม่น้ำระยองไป นะก็โดยธรรมชาติของมันไปอันนี้ก็คือ ก็คาดว่าน่าจะดีขึ้นและโดยเฉพาะระยะเดินทาง13กิโล ในเขตทับมาเนี่ยนะครับเราก็สร้างผนังกั้นน้ำในส่วนที่เป็น ช่องแคบหรือมีที่ลุกล้ำของพี่น้องประชาชนนะครับเราตอนนี้เราก็เก็บรื้อหมดแล้วนะครับ ทำผนังข้างคลองสองข้าง นะครับเพื่อให้น้ำโฟ เพิ่มประสิทธิภาพให้น้ำลงแม่น้ำระยองให้เร็วขึ้น นะในระยะนี้เราก็ทำนะยังเหลืออีกอย่างเดียวในคลองยังไม่ได้ทำอะไรนะครับ แต่จะก่อสร้างผนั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 ง แต่ยังไม่ได้ขุด ให้มันลึกลงไป ถ้าขุดลึกลงไปปุ๊บเนี่ยแล้ว ไอ้ลุ่มดอนๆที่มันเป็นท้องคลองที่มันไม่สม่ำเสมอโดยเศษก่อสร้างดินก่อสร้างเนี่ยนะ สูงมั่งต่ำมั่งในท้องคลองเนี่ยนะครับ ถ้าเอาตรงนี้ออกหมดนะครับ ผมเชื่อเถอะให้มันไหลมาเถอะ นะมันยังไงมันก็ไปเร็ว นะครับมันก็ไปเร็ว นะอย่างนั้นตรงนี้เสร็จเนี่ย คิดว่าสบายใจนะชาวทับมานะครับ ดังนั้นเราก็จะได้เบาขึ้น นะเบาขึ้น เหลืออย่างเดียว วิธีการแก้ตามกระบวนการของการศึกษาเนี่ยนะครับมันอยู่ได้แค่ประมาณ 50-60% เท่านั้นนะครับที่เรายังแก้ไม่หมด อยู่ประมาณ 40% เช่นเขาจอมแหเนี่ยถ้าเราไปสร้างอ่างเก็บน้ำเนี่ย แถบ ตอนบนหนองบงหนองบอนเนี่ยนะครับ แล้วก็หนองบอนกับน้ำก็จะไม่ท่วมถนนหนองบอนด้วย สาย36ถ้าเรามีเขาจอมแห แต่เนี่ยขบวนการเนี่ยมันยังไม่เสร็จ นะครับยังไม่ได้เริ่ม ที่ผมบอกว่าเหลือ40อ่ะก็โครงการนี้เป็นโครงการที่หนึ่งที่จะเหลืออยู่ นะครับโครงการที่สองเนี่ยคือใครไหมยังเหลืออยู่ โครงการ ทำฝัดเว จากบ้านสักทิพย์เนี่ย ผ่านคอ2ไปออกสี่แยกพิมพ์วายแล้วก็ไปออก ถนนท่าบรรทุกลงมาทะเลเลยทีนี้ นะครับลงทะเลเลย นะครับอันนี้คือ กระบวนการที่ว่าอยู่ 40% ของงบประมาณการแก้ปัญหาน้ำในชุมชนของระยองเรานะครับ เนี่ยคือสองเลยสองที่ถ้าแก้ตรงนี้ได้เนี่ยนะครับ สบายบื้อเลยทีนี้ นะครับท่อใหญ่มาก นะครับ ท่อ3 เมตรกว่า คูณสี่เหลี่ยม นะ3 เมตร 20คูณ3 เมตร 20 2ช่อง เท่ากับคลองใหญ่ๆคลองหนึ่งนะครับ นะฮะอันนี้ก็คือ ปัดเวที่จะไปออกนะครับอันนี้ติดปัญหาเรื่องชุมชน นะติดปัญหาชุมชนนะแต่โครงการยังอยู่ครับยังอยู่ ก็คอยจังหวะ ว่าถ้าเกิดขยายถนน เส้นทับมาไปถึงพีมวายไปออกนางยักษ์นะครับได้เนี่ย ก็คิดว่าตรงเนี้ยก็ต้องไปคุยกับ แหล่งงบประมาณ ว่าช่วงระหว่างสร้างถนนกับการแก้ปัญหาน้ำท่วมเนี่ยอยากจะให้ได้งบมาคู่ๆกันไป ชาวบ้านจะได้เดือดร้อนทีเดียวเลย2 ปีกับ2 ปีไปแต่มันได้เป็น100 ปีในอนาคต ก็น่าจะแลกเปลี่ยนนะชาวระยองเรานะครับ นะฮะน่าจะแลกเปลี่ยนเรื่องนี้นะครับเพราะท่วมทับมาเนี่ยนะครับ มันก็ไปท่วมเชิงเนินก็ไปท่วมเนินพระ ไปท่วมนครระยอง นะครับท่านั้นกลุ่มที่ผมพูด 4-5 ตำบลเนี่ยคนมันเป็นหลายแสน และ พื้นที่เศรษฐกิจใจหลักของจังหวัดระยองเนี่ยนะครับ ถ้าเรามองด้วยกันว่าเฮ้ยเดือดร้อน2 ปีเนี่ยนะครับการก่อสร้าง แล้วมันก็จะยาวไป หลายหลายปี บ้านเมืองก็จะเป็นค่านิยมดี นักลงทุนที่จะมาอยู่ในระยองทำธุรกิจนะในพื้นที่ชุมชนเนี่ย ก็จะไม่ต้องกังวลในเรื่องพวกนี้ นะครับ ไม่ต้องกังวลในเรื่องพวกนี้ไม่งั้นก็สบายอนาคตระยองก็จะดีขึ้นในพื้นที่ชุมชนนะครับก็ต้องช่วยกันนะครับอันนี้คือเรื่องระยะยาว ที่มีแผนที่จะทำอยู่ตามผลการศึกษานะครับ ผลการศึกษานะครับแล้วก็ขณะนี้เนี่ย ก็ไม่ได้หยุดนะระยองเนี่ยนะครับ เขาก็ศึกษาเพิ่มเติมบริเวณน้ำคอก นาตาขวัญบ้านแรงอะไรก็ยังทำอยู่อบจ.นี่ดีมากนะครับ คือ ไงมองเป้าเดือดร้อนเนี่ยแล้วก็เอางบประมาณของอบจ.มาศึกษาแล้วก็แยกกันทำอันไหนที่ท้องถิ่นทำได้ก็เอาไปทำแต่เสร็จแล้ว อันไหนที่กรมชลเอาไปทำก็เอาไปทำอันไหนโยธาทำได้ก็เอาไปทำ ฉะนั้นมันมีตัวแม่ที่ ศึกษาและมีความมาตรฐานน่าเชื่อถือซะได้เนี่ยมันก็จบ นะครับหน่วยงานก็แยกกันไป แยกกันไปคนละชิ้นคนละเส้นคนละ คลองอะไรนะ อันนี้คือ ผมก็ขอชมเชยนะการบริหารงานของจังหวัดระยองอบจ.เนี่ยนะครับ เพราะว่าเขาคิดได้ดีแล้วก็เขาเป็นท้องถิ่นเป็นแม่หลักนะครับเป็นแม่หลักที่จะมองดู ลูกๆทั้งหลายอีก 5-4 ตำบลเนี่ยนะครับ เพื่อให้มันควบคู่กันไปพื้นที่จังหวัดระยองมันเจริญทั้งจังหวัดนะครับแต่นั่นเป็นภาระหนักของอบจ.อยู่เหมือนกัน เรื่องแก้สาธารณูปโภคโครงสร้างพื้นฐาน นะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำเป็นถนนเป็นไฟฟ้าประปาทั้งหลายแหล่ นะพลังงานบ้างอะไรบ้างเนี่ยนะครับก็คิดขยะนะครับโอ้โหสุดยอดนะครับ เราก็ต้องช่วยกันนะครับช่วยกันนะฮะฉะนั้นก็เรียน พี่น้องประชาชนนะครับว่า ผมนั่งอยู่เนี่ยนะผมยังมีความมั่นใจแล้วว่าการแก้ปัญหาน้ำท่วมทับมาลุ่มน้ำทับมาเนี่ยมันสามารถแก้ได้นะครับเพราะยิ่งทำนานยิ่งดี ได้รู้จัก ผู้บริหารระดับกรม ระดับกระทรวง นะครับก็ดีขึ้น เมื่อก่อนยังตายเต้าไปทางละนิดทีละหน่อยไปหาผอ.กรมชลไปหา นู่นนี่เดี๋ยวนี้เราก็ไปตรงไป เองเลยเพราะหนึ่งเขาลงมาหาเราด้วย นะครับเพราะโครงการของเขาอยู่ในพื้นที่เรา เราก็ได้มีโอกาส นะครับ แล้วกรมพวกนี้มันไม่ได้ทำท่าน้ำท่วมอย่างเดียวไง นะครับ เราจะพัฒนาแก้ปัญหาอะไรเนี่ยอยู่ในอำนาจกรมแต่ละกรมเนี่ยมันสามารถทำได้ นะครับทำได้ก็เป็นโอกาสอีกกันเช่นเดียวกันนะครับจะมาครับ ผมว่ามันเป็นโอกาสที่ดีนะครับ ครับก็เรียนว่า ในเรื่องของสุดท้ายแล้วเนี่ย ถ้าถามว่าน้ำท่วมแล้วจะทำอะไรจะทำยังไงบ้างนายกเนี่ย ยังไงมันก็มีน้ำท่วมนะครับตอนนี้มันก็ท่วมมา2 วันมันก็ยังล้นเลย ล้นรอระบายอะไรพวกนี้นะครับ ที่ล้นรอระบายที่ถนนหลังบิ๊กซีเนี่ยนะครับ เนื่องจากเราวางท่อไว้แล้วปุ๊บแต่บังเอิญ ผู้ประกอบการบ้านจัดสรร ที่หลายร้อยไร่แล้วน้ำมาลงช่องเดียวปุ๊บพอน้ำระบายลงคลองไม่ทันก็ยกระดับขึ้น แล้วน้ำมันมาที่เดียวเลยจากนั้น400กว่าไร่มาลงที่เดียวฉะนั้นเราวางท่อไว้เนี่ยมันยังไม่เพียงพออันนี้ต้องแก้ นะครับก็คิดว่าต้องเป็นปัญหาด่วนๆที่เราจะต้องแก้ในปี2 ปีเนี่ยนะครับ ครับก็เรียนว่านะทนนิดนึงนะครับเนื่องจากว่า เมื่อก่อนเราวางเรื่องระบบระบายน้ำสองข้างทางเนี่ยเราไม่คิดเหมือนกันว่าโครงการมันจะวางท่อมาลงตรงนี้ แล้วเขามาลงเราก็ต้องให้เขาเพราะเขาขออนุญาตเราตามกฎหมาย นะครับ มันก็ดีนะครับ มันก็ยังคือมันต้องเอื้อกันไปหมดแล้วครับฉะนั้นมีปัญหาแล้วค่อยๆแก้ไปนะครับค่อยๆแก้ไปนะครับก็เรียนว่าในเรื่องนี้นะครับ ฉะนั้นเรื่องสุดท้ายเนี่ยผมจะบอกพวกเราว่า เมื่อน้ำท่วมแล้วเนี่ยเราจะมีช่องทางยังไงให้ กับชาวบ้านได้เร็วที่สุดเนี่ย นะครับ ไม่รู้นะผมเนี่ยนะครับถ้ารับรายงานจากงานป้องกันเนี่ยนะครับไม่ว่าจะตี 2ตี 3ก็แล้วแต่นะครับแล้วผมดูระยะฝนตก ถ้าตกตี 2ตี 3ไปหาตี 4นะครับ ตอนนี้เราออกได้ ออกดูได้และสามารถคาดการณ์ได้ นิคมพัฒนาเป็นยังไงมาบข่าเป็นยังไงจะถึงเมื่อไรจะถึงบ้านเราอย่างนี้นะครับ คิดว่าเรื่องการแจ้งเตือนเนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญมาก และสมัยก่อนในอดีตต้องใช้รถครับติดลำโพง สมัยนี้ไม่ต้องเลยครับ นะครับไม่ต้องนะครับเรามีเทคโนโลยีมีการสื่อสารระหว่าง การมีส่วนร่วมการเข้ามามีส่วนร่วมในท้องถิ่น นะครับมี 8-9 ช่องทางนะครับ ฉะนั้นเดี๋ยวนี้ไว เร็ว นะครับ เร็วนะครับสามารถที่จะพอถ้ามุดสรุปเสร็จผมสรุปเสร็จปุ๊บเนี่ยนะเฮ้ยประชาสัมพันธ์ให้ชาวบ้านรับทราบซะเดี๋ยวน้ำจะมาถึงอีกกี่โมงชั่วโมงเนี่ยตอนนี้เป๊ะ นะครับ เป๊ะสามารถคาดการณ์ได้นะฮะสามารถคาดการณ์ได้ฉะนั้นก็ฝากพวกเราว่า ในอดีตสมัยก่อนเนี่ยนะครับน้ำท่วมแล้วต้องขนตู้ขนอะไรขึ้นนู่นขึ้นนี่แต่สมัยเนี้ยนะครับ เรามีเทคโนโลยีเรามีสื่อที่จะต้องเรามีเครือข่ายกลุ่มไลน์กลุ่มอะไรเยอะแยะครับขอให้สำรวจมาสรุปมาเถอะเดี๋ยวผมนั่งสรุปที่โต๊ะผมกับที่ประชุม หลักที่การจะบริหารจัดการของแผนพัฒนา หรือแผนการแก้ปัญหาน้ำท่วมนะเร่งด่วนเนี่ยครับแล้วมติที่ประชุมปกประกาศให้ชาวบ้านทราบ มันก็จบนะครับฉะนั้นท่านก็คอยตรงนี้อยู่แต่ผมไม่อยากให้ท่านคอยนะครับไม่อยากให้มันท่วม นะครับนะฮะก็ฝากพวกเราไว้นี่แผนกระบวนการทั้งหลาย ในแผนที่เรา นะครับปฏิบัติการการแก้ปัญหาน้ำท่วมนะครับเรามีเครือข่ายอยู่40 กว่าเครือข่าย IRPC งานท้องถิ่นมีกระทั่งหนูและชำค้ออำเภอกลงอำเภอแกลงมีหมด นะครับ มีทุกที่ท้องถิ่นนะครับ ภาคเอกชนภาครัฐภาคเอกชนมีหมดนะครับแผนเขต นะการป้องกันเขตจันทบุรีอย่างเงี้ยนะครับเราก็มีโครงข่ายหมดนะครับนะ รายงานผู้ว่าไปปุ๊บ ด้วย วาจาหลังจากนั้นเราก็เอาข้อมูลที่แท้จริงรายงานไปในภาย24 ชั่วโมง ท่านผู้ว่าจังหวัดก็จัดการเสร็จเรียบร้อยนะครับทุกคนอยากให้เร็วหมดแล้วครับ ไม่ต้องกลัวนะครับฉะนั้นแผนปฏิบัติการการแก้ปัญหาน้ำท่วมเนี่ย เราก็มีความพร้อมบุคลากรเราก็พร้อมเครื่องมือเครื่องใช้ และตอนนี้ทำอะไรไหม ได้เครื่องสูบน้ำมาจากกรมโยธาธิการและผังเมืองอย่างดีเลยเป็นของเราเองเลย นะครับเป็นของเราเองเลยฉะนั้นจะติดจะลากจะทำอะไรเนี่ยนะครับ ก็ไวขึ้น ไวขึ้นครับครับก็เรียนให้ พี่น้องชาวตำบลทับมาแล้วก็ชาว ลุ่มน้ำนะครับทับมาเนี่ยครับมี ทับมาเนินพระ เชิงเนินนครระยองนะครับเนี่ยพวกนี้นะครับถ้าท่วมทับมาแล้วก็ท่วมทันด้วยถ้าแก้ไม่ได้ นะครับฉะนั้น ตรงนี้แหละ ก็บอกพวกเราว่า นะครับการแก้ปัญหาน้ำท่วมกับการรองรับ3ระยะ ระยะแรกเร่งด่วนก็คือนั่นเก็บผักตบเก็บนู่นเก็บนี่ระยะ2ปานกลางเนี่ยก็บอกไปแล้วว่าทำนั่นทำนี่ตามแผนก็ นะตามแผนผลการศึกษาทางวิชาการนะครับ สุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าท่วมแล้วจะทำยังไงเนี่ยนะครับก็เรียนให้ท่านรับทราบแล้วนะครับว่าเรามีแผนปฏิบัติการการแก้ปัญหาน้ำท่วม มีโครงข่าย นะการมีส่วนร่วมการช่วยเหลือ MOU กันไว้หลายสถานที่ด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นทหาร นะคือพอท่วมเขาแล้วปุ๊บมันทั้งหมดแล้วครับทุกกระทรวงทบวงกรมมันเกี่ยวหมด เรื่องสุขภาพก็สาธารณสุข เรื่องความปลอดภัยก็ตำรวจ ถนนท่วมนั่นนี่นะครับท้องถิ่นก็ช่วยกันดูแลนะครับประชาสัมพันธ์ก็ทั้งหมดมันหมดเลยครับ พยาบาลครบหลังจากน้ำลด นะก็ต้องมีการ ดูแลฆ่าเชื้อนู่นนั่นนี่ อะไรมันสารพัดนะครับ ฉะนั้นก็อย่าท่วมเลยนะพยายามทำให้มันจะท่วมไปแล้วกันนะครับครับก็ฝาก พี่น้องประชาชนชาวตำบลทับมานะครับแล้วก็เรียนให้ทราบว่าตอนนี้ ก็ให้ท่านระมัดระวังและติดตามนะข้อมูลข่าวสารจากกรมอุตุนิยมวิทยาไว้ให้ เป็นระยะระยะก็แล้วกันนะครับอย่าประมาทนะครับอย่าประมาทผมนั่งตรงนี้ไม่เคยประมาทเรื่องนี้นะครับ ก็นี่แหละอย่าประมาท แล้วก็ไปติดตามมาแล้วปุ๊บก็สามารถโทรกริ้งมาคุยนายก โทรกริ้งมาคุยงานป้องกันได้เฮ้ยกรมอุตุประกาศอย่างนั้นอย่างนี้อะไรเงี้ยก็คุยกันพวกเราคุยกันมีอยากจะให้ท่านมาบูรณาการทำงานร่วมกันจากพวกเราด้วยนะครับไม่ใช่จะคิดเฉพาะท้องถิ่นนะครับ พวกท่านแหละสำคัญมาก นะครับครับก็ฝากไว้เท่านี้นะครับก็เรื่องการ พูดคุย นะเล่าสู่กันฟังของเทศบาลตำบลทับมาเรื่องการ แก้ปัญหาน้ำท่วมนะในพื้นที่ชุมชนพื้นที่เมืองเนี่ยนะครับ ในเดือนนี้นะครับหรือว่าปีนี้เนี่ยก็คงพูดคุยกับ พวกเราไว้เท่านี้ก่อนนะครับครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ